بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ กีรออาตี การ ฝึกอ่านแบบฝึกกีรออาตีของเราก็ ในค่ำคืนนี้ก็จะ พาพวกเรามา หัดอ่านในเล่มที่สามหน้าที่หนึ่ง ท้ายๆของเล่มที่สองนั้น เริ่มตั้งแต่หน้ายี่สิบห้าเป็นต้นมาเนี่ย เขาให้เราฝึก อ่านสระฟัตฮะห์สระกัสเราะห์สระดัมมะห์ที่ มีพยัญชนะที่ทำให้อ่านยาว ฟัตฮะห์ตามด้วยอาลิฟอ่าน อ่านฟัตฮะห์ยาว กัสเราะห์ตามด้วยยาอ่านกัสเราะห์อ่านอ่านกัสเราะห์ยาว สระดัมมะห์ตามหลังด้วยวาวก็อ่านสระดัมมะห์ยาว นั่นคือท้ายๆของหน้า ท้ายๆของเล่มสอง พอมาถึงเล่มสามเนี่ย ก็ หน้าที่หนึ่ง ด้านบนอธิบายว่า มาดูกรอบข้างบนอธิบายอยู่ด้านล่างอธิบายให้นักเรียนรู้ว่าดัมมะห์ที่ตามวาวที่มีอลิฟ หรือไม่มีอลิฟ จะอ่านยาวเหมือนกันสังเกตอลิฟที่มีจุด กลมด้านบน คือสรุปแล้วคือ หลังจากตัววาวที่ตามหลังสระดัมมะห์เนี่ย ในรอซัมอุสมานีจะมีอลิฟ ที่มีวงกลมอยู่ด้านบนหรือไม่มีอลิฟตามหลังอ่านเหมือนกันคืออ่านยาวตามปกติธรรมดาเลยกานู ด้านขวามือกับกานูด้านซ้ายมืออ่านเหมือนกันอลิฟตัวนี้มี ขีดไว้แล้วก็มีวงกลมอยู่ด้านบนนั้นอลิฟนี้ไม่มีค่าใดๆที่จะทำให้เกิดอะไรขึ้นเลยไม่มีเลย นะ มีกับไม่มีก็เท่ากัน นะ ถ้าหากว่าเราเจอในอัลกุรอานก็ อ่านเหมือนกันคือกานูธรรมดาอลิฟไม่ต้องอ่านอะไรเลย นักเรียนก็อ่าน ในกรอบข้างล่าง เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง นะถ้าเราฝึก อ่านอยู่ในเล่มนี้ รู้สึกว่าเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งเรา จับเรื่องมัครอจ แหล่งออกเสียงให้ถูก พอเล่มสองก็เปลี่ยนสระมาเปลี่ยนเป็นสระกัสเราะห์ดัมมะห์ แล้วก็ท้ายๆก็อ่านยาว พอมาถึงเล่มสามเนี่ย ให้สิ่งที่ผ่านมาในเล่มหนึ่งเล่มสองนั้นต้องต้องต้องแม่นก่อน ต้องต้อง ต้องชำนาญก่อนพอขึ้นเล่มสามเนี่ย อินชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวพอจบเล่มสามขึ้นเล่มสี่ก็จะเป็นเรื่องการหน่วงเสียงแล้ว ก็ ขอให้อัลลอฮ์ ให้ความง่ายดายกับพวกเราที่ เรา เนียดดีอยากจะศึกษาอัลกุรอานอยากจะ สอนลูกหลานให้อยู่กับอัลกุรอานอ่านอัลกุรอานออก ก็ขอต่ออัลลอฮ์นะเราทุกคนต้องขอต่ออัลลอฮ์ อ่านในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่าง กานูชีอะน วะกาลูกุลูบุนากามูกุซาลา ฟะอะลูฟาฮิชะตัน ฟะอิซาซะญะดู ตะกูนู ชุฮะดาอะ อามานูอะตีอู ฟะตุฮาจิรูฟีฮา กานูศอดิกีนะ กูนูชุยูคัน นะให้สังเกตดู ตรงที่มีสระดัมมะห์และตามหลังด้วยวาวนั้น จะมีอลิฟ ที่เขียนวงกลมอยู่ด้านบนหรือไม่มี ก็อ่านสระดัมมะห์ยาวเหมือนกัน เหมือนประโยคสุดท้ายเนี่ยกูนูกูก็ยาวนูก็ยาว นะ กูนูชูยูคอน นี่คือหัดอ่านในหน้าที่หนึ่ง นะ ถ้าพวกเรา หรือลูกๆหลานๆเราหัดอ่านจน เราคิดว่าโอเคก็ ก็จะขึ้นเล่มสองหน้าที่สองต่อไป นะกีรอตีก็เล่มหนึ่งก็สี่สิบสี่หน้า หวังว่าอัลลอฮ์จะให้เรา ได้อ่านอัลกุรอานเล่มใหญ่โดย ผ่านการฝึกอ่านด้วยแบบฝึกกีรอตี บิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์